สวัสดีเพื่อนสมาชิก ชมรมช่างเครื่องซักผ้าแอร์ตู้เย็นนะครับ อาจารย์ไพศาลด้วยครับ แอดมินใหญ่ของเราอาจารย์ใหญ่ครับ ก็วันนี้ซ่อมงานอยู่ที่บ้านนะครับ ลูกค้ายกเครื่องมาซักนะครับ เป็น Panasonic NA 140 H2 นะครับ เพื่อนๆน่าจะเคยผ่านหูผ่านตามาบ้างนะครับ แต่ผมก็นานๆได้เจอพานาที ลูกค้าแจ้งบอกว่าเครื่องไม่จ่ายน้ำเข้าเครื่องนะครับ ตรวจเช็คแล้วหนูไม่กัดนะครับ ระบบไฟดีทุกอย่าง แล้วก็วัดไฟจ่ายที่แผงก็ด้วยหลอดนะครับด้วยก็มิเตอร์เนี่ยปกติ แต่ขึ้น H อย่างเดียวก็หาข้อมูลอยู่ว่ามันเป็นอันไหนนะครับ แต่ลองตรวจเช็ควาล์วน้ำแล้วเนี่ย รายละเอียดเดี๋ยวผมจะลงให้ในคอมเมนต์นะครับ ในหน้าเฟซเพื่อนสมาชิกลองเปรียบเทียบดู ตัวนี้คือวาล์วของน่าจะเป็นโตชิบ้านะครับ ตัวดีนะครับ วาล์วตัวนี้ดีนะครับ อันนี้วาล์วน้ำเสียนะครับ ครับผมอาการ H อย่างเดียวนะครับ ขึ้น H อย่างเดียวไม่ขึ้นโค้ดอื่น แล้วก็เดี๋ยวผมจะใส่ โค้ดซ่อมของเครื่องซักผ้ารุ่นนี้นะครับ รวมๆเพื่อนสมาชิกลองเอาไปดูนะครับเผื่อมีประโยชน์นะครับ แต่ว่าถ้าเกิดเพื่อนสมาชิกแนะนำว่ามีอาการอื่นก็ลองดู แต่ผมลองเดี๋ยวจะลองซื้อวาล์วน้ำมาใส่ดูนะครับ เท่าที่วัดโอห์มดูเนี่ย ตัวนี้ขาดแน่นอน ตัวนี้ดีครับ เพราะเป็นไฟ 220 นะครับ 2 วาล์วทั้งคู่นะครับ โอเคครับผม ขอบคุณมากๆครับ โชคดีมีความสุขทุกท่านครับผม จากช่างโต้ง บางเขน หนุ่มเมืองนอกที่หลอกใครไม่เป็นครับผม